เข้าใจเงินให้เหมือนเศรษฐี โดย Marko Zlatic Money หนึ่งร้อยเอ็ด Podcast episode ที่ หนึ่ง
By Blue O'Clock.
เราใช้เวลาหนึ่งในสามของชีวิต เพื่อหาเงิน เก็บเงิน ใช้เงิน หรือแม้แต่ให้เงินคนอื่น จริงๆ แล้วเงินมันคืออะไรกันแน่
ในยุคที่เงินดูเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างในชีวิตของเรา คำถามที่หลายคนมักมองข้ามไปก็คือ เงินคืออะไร ซึ่งมันไม่ใช่แค่กระดาษที่พิมพ์ตัวเลขลงไป หรือเป็นเหรียญที่ใส่อยู่ในกระปุกออมสิน แต่เงินมันมีบทบาทที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ ทั้งในเชิงเศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และความไว้ใจในระบบของมนุษย์ด้วย โดย Marko Zlatic จากช่อง Whiteboard Finance เขาได้เปิดประเด็นไว้อย่างน่าสนใจว่า Money หรือเงินนั้นคือสิ่งที่เราใช้แทบทุกวัน แต่กลับไม่ค่อยมีใครเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ซึ่งการเข้าใจโครงสร้างของเงินจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับโลกการเงินได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น เราทุกคนต่างก็ใช้เงินเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการซึ่งกันและกัน เราเก็บเงินเอาไว้เพื่ออนาคต
เราเราลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย และใช้จ่ายเงินเพื่อเติมเต็มความต้องการในชีวิต
แต่เบื้องหลังการทำงานของเงินนั้น มีหลักการที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากกว่าที่คิด ซึ่งการเข้าใจว่าเงินนั้นมันทำงานอย่างไร จะช่วยให้เราตัดสินใจด้านการเงินได้ดียิ่งขึ้น ทั้งในชีวิตประจำวัน
และการวางแผนในระยะยาว
สาม หน้าที่หลักของเงิน มาโกเขาอธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนว่า เงินที่ดีนั้นจะต้องสามารถทำหน้าที่เหล่านี้ได้ หน้าที่ที่ หนึ่ง Store of Value สามารถเก็บรักษามูลค่าได้ โดยเงินที่ดีจะทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บมูลค่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หมายความว่าเราสามารถทำงานวันนี้ แล้วเก็บเงินไว้ใช้ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า หรือแม้แต่ปีหน้า โดยที่มูลค่าของมันจะยังคงอยู่ ไม่เน่าเสียเหมือนปลาหรือข้าวโพด กล่าวคือ เงินที่ดีนั้นมันจะสามารถรักษาความมั่งคั่งไว้ได้ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นฐานของการออม การวางแผนเกษียณ และการสร้างความมั่นคงทางการเงิน
หน้าที่ที่ สอง Unit of Account สามารถเป็นหน่วยวัดมูลค่าได้ มาโคเขาได้เปรียบเทียบว่า ถ้าไม่มีเงินใช้ในการแลกเปลี่ยนมูลค่าซึ่งกันและกัน การประเมินค่าสินค้า อาจต้องแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งของ เช่น iPhone ยี่สิบ เครื่องสามารถใช้แลกรถ หนึ่ง คัน ซึ่งมันจะไม่มีมาตรฐานกลางในการวัดมูลค่า ซึ่งเงินจะช่วยให้เราสามารถประเมินมูลค่าของสินค้าและบริการได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น รถยนต์คันหนึ่งอาจมีมูลค่า เจ็ดแสน บาท โดยเราไม่จำเป็นที่จะต้องตีราคาเอาไปเปรียบเทียบกับของชิ้นอื่น ๆ เพราะเงินเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถพูดภาษาเดียวกันได้ทำให้ตลาดและการค้าขายดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน้าที่ที่ สาม Medium of Exchange สามารถใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ โดยมาโคเขาได้ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันอย่างเช่น การไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายของชำทั่วไป เราไม่จำเป็นต้องใช้ปลา เกลือ หรือวัว เพื่อเอาไปแลกสินค้าอีกต่อไป เพราะเงินคือสิ่งที่ทุกคนยอมรับที่สามารถใช้ในการแลกเปลี่ยนได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวสาร ผ้า น้ำมัน หรือบริการต่างๆ ซึ่งนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด เพราะมันทำให้เศรษฐกิจสามารถหมุนเวียนได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
วิวัฒนาการของเงิน จากนั้นมาโคเขาก็ได้พาเราย้อนกลับไปดูในอดีตว่า เงินนั้นมันมีพัฒนาการขึ้นมาอย่างไรบ้าง ยุคของ Commodity Money โดยในอดีตผู้คนได้ใช้สิ่งของที่มีคุณค่าในตัวมันเอง อย่างเช่น เกลือ วัว หรือเปลือกหอยใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่สังคมในเวลานั้นได้ให้คุณค่าสิ่งสิ่งนั้น และยอมรับร่วมกันว่ามันมีมูลค่า และสามารถใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้นั่นเอง
ยุคต่อมาเป็นยุคของ Representative Money เงินที่มีสิ่งรองรับ ต่อมาทางมาโก้เขาได้เล่าถึงยุคที่เงินสามารถนำไปแลกกลับเป็นทองคำแท่งหรือแร่เงินแท่งได้ เช่นเงินดอลลาร์สหรัฐที่เคยผูกมูลค่าติดอยู่กับทองคำ ซึ่งช่วยให้การพกพาเงินนั้นทำได้ง่ายขึ้น และเงินมีความมั่นคงขึ้น เพราะเงินจะไม่สามารถผลิตไปมากกว่าจำนวนทองคำที่รองรับเอาไว้ได้นั่นเอง
ยุคของ Fiat Money เงินตราที่รัฐรับรอง ทางมาโกอธิบายว่า ยุคหลังปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เมื่อสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศยกเลิกการใช้มาตรฐานทองคำ The Gold Standard โดยไม่ต้องผูกติดเงินดอลลาร์สหรัฐกับทองคำจริงอีกต่อไป ซึ่งทำให้เงินในปัจจุบันจึงกลายเป็นมีมูลค่า เพราะมาจากคำสั่งของรัฐบอกให้มันมีมูลค่า ซึ่งเป็นหลักการในระบบการเงินในปัจจุบันที่เรายังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ หรือที่เราเรียกกันว่า ยุคของ The Fiat Standard นั่นเอง
หก ลักษณะของเงินที่ดี มาโก้ชี้ให้เห็นว่าหากจะใช้สิ่งใดเป็นเงิน มันต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้
หนึ่ง Durability มีความคงทน เงินควรอยู่ได้นาน ไม่เน่าเสีย ไม่พังง่าย ต่างจากสิ่งของที่เคยใช้แลกเปลี่ยน เช่นปลาหรือพืชผลที่เน่าเสียได้ง่าย นั่นทำให้เงินสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้งโดยไม่สูญเสียคุณภาพ
สอง Portability พกพาได้สะดวก มาโก้หยอกล้อว่า ลองจินตนาการว่าคุณกำลังจูงวัวไปใช้แลกซื้ออาหารซีเรียลในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต มันคงไม่สะดวกเท่าเงินสดหรือบัตรเครดิตอย่างแน่นอน ดังนั้นเงินจึงควรมีน้ำหนักเบา พกพาได้ง่าย และสามารถใช้ได้ทั้งในกระเป๋าสตางค์หรือผ่านมือถือในยุคดิจิทัลนี้ได้นั่นเอง
สาม. Divisibility แบ่งแยกย่อยได้ มาโก้ย้ำว่าเงินที่ดีนั้นต้องสามารถแบ่งออกเป็นหน่วยเล็กๆ ได้ เช่น เหรียญหรือหน่วยเงินดิจิตอล ที่แตกต่างจากวัวทั้งตัว ที่คุณไม่สามารถแบ่งเอาเฉพาะหูของวัว เพื่อนำไปแลกซื้อขนมได้
สี่ Uniformity มีมาตรฐานเดียวกัน ธนบัตรหรือเหรียญแต่ละใบ ต้องเหมือนกันทั้งในด้านขนาด สี น้ำหนัก และมูลค่า เพื่อให้ผู้ใช้เงินนั้นมีความเชื่อมั่น และสามารถตรวจสอบได้ง่ายว่า เงินที่ได้รับนั้นคือของแท้
ห้า. Limited supply มีจำนวนจำกัด ถ้าพิมพ์เงินได้ไม่จำกัด จะทำให้เงินนั้นๆ เสื่อมมูลค่าลง และเกิดเงินเฟ้ออย่างรุนแรง ดังนั้นเงินที่ดีควรมีความขาดแคลน หรือมีระบบที่ควบคุมปริมาณเงินให้มีจำนวนจำกัดได้ อย่างเช่นบิตคอยน์ที่มีจำนวนสูงสุดแน่นอนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ
หก. Acceptability ได้รับการยอมรับ มาโก้เขาสรุปว่า เงินจะมีค่าได้ก็ต่อเมื่อผู้คนต่างยอมรับมัน ต่อให้คุณมีวัวอยู่ ร้อย ตัว แต่ต้องการนำไปแลกซื้อรถเฟอร์รารี่ที่โชว์รูม แต่ทางโชว์รูมปฏิเสธที่จะรับแลกด้วยวัว นั่นจึงทำให้วัวที่คุณพยายามใช้มันทำหน้าที่เป็นเงินนั้น กลายเป็นสิ่งไม่มีค่าในทันที และนี่คือความหมายของการยอมรับว่าสิ่งนั้นเป็นเงินที่สามารถใช้ร่วมกันได้นั่นเอง
และเมื่อเรารู้ว่าเงินคืออะไร มันทำงานอย่างไร และเงินนั้นมันพัฒนามาจากอะไร ทีนี้เราก็จะสามารถตัดสินใจทางการเงินได้อย่างมีหลักคิด ไม่ใช่แค่ใช้เงินไปวันๆ แต่เราจะสามารถเข้าใจเกมของเงิน และวางกลยุทธ์ให้ตัวเองเป็นผู้ชนะในระยะยาว
และถ้าคุณอยากเรียนรู้พื้นฐานการเงินแบบเข้าใจง่าย เนื้อหาแน่นนำไปใช้ได้จริง ผ่านรูปแบบวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock ที่ทั้งสนุกและได้สาระ เนื้อหาไม่ยืดยาว สามารถเรียนจบได้ใน หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้มีโปรโมชั่น Mid Year Sale ลดราคาพิเศษกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์จาก สองพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง หกร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้น คลิกดูรายละเอียดการสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ